สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน FC ของทุกคนนะครับมามื้อนี้กินตำบักหุ่งครับ
ปูน้อย
ปูน้อยพ่อ
มีบ่
แม่นจ้ะ
เอาคือตักออกกิน มันจังแม่น
บ่พอ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน FC ของทุกคนนะครับ มามื้อนี้กินตำบักหุ่งครับ
ปู
กับปูน้อย
ปูน้อยพ่อ
มีบ่
แม่นจ้ะ
แกอีปูหน่อย เขาเสียจังไดกินแหน่
จ้ะ อีพ่อกินสดแม่นบ่
กินอยู่แล้ว
ลูกก็เลยว่าสิ
ปูบ่กินนี่ก็ขัวครับผม
เด้
ลูกก็สิกินขัว
ผู้ใดมาขัวก็ขัวแต่วันนี้อย่าไปขัวไม่กินเด้อ
แต่ว่าสูตรผมมักนี่ผมมักนี่ขาติงอยู่รอเส้นตำหุงจังหน่อยครับผม
นั่น
อันนี้สิเอาออกขัวครึ่งหนึงครับ
จ้ะ
แล้วก็อีกครึ่งหนึงก็สิเป็นปูไต
จ้ะ
แล้วก็ไอ้นี่ก็สิเอาทอด
ทอดปลาน้ำเนาะ
ทอดปลาหามาไว้นี่ล่ะถ้า FC ผู้ใดมานี่ล่ะก็สิได้กินจังซี่ล่ะพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้ปลาหมอบ่ครับนี่
ไอ้ว่าไม่หลาแม่บ่ได้กินสมปโดน้ำเลยว่ะ
ปลารวม ปลารวม
โอ้จ้ะเอาไว้โอกาสหน้าพ่อเดี๋ยวก็สิมาหาอีพ่อ
ปลาตองปลาข้อปลาหมอ
โอ้
คือเก่า
ปลา
ตัวปลาหมอบ่นี่
หั่นล่ะ
กาครับ
ตบแม่น
เจ้าไปทอดมันเด้อเจ้าไปขัวมันเด้อจงไว้จังหน่อยนะ
ปลาหมอก็โอ้ยหมอตัวน้อยได้ปลาหมอนี่เนาะ
อุ้ยอันนี้ยังน้อยอยู่
โอ้ยอีพ่อว่าคันถือไฟเอาไปไกลๆว่าซั่นแม่นบ่
เออ
อันนี้เดี๋ยว
ยาสูบยาใกล้เป็นบ่
ก็สิได้ พี่พ่นกับ แฟนเพิ่น ไปจัดสองเมนูนี้
โอเคครับ
เดี๋ยวผมสิตำบักหุ่งถ่าพอดีมันสิแล้วพร้อมกันเลยพี่น้อง
จ้ะค่ะ
สิทอดสิคั่วก็เดี๋ยวแม่ท้องพาไปเบิ่งอีกเที่ยนึง
จ้ะอันนี้เราสิเอาไปทอดเนาะอันนี้เราก็สิคั่วเดี๋ยวก็สิแบ่งออกไว้นำจ้ะ
ครับผม
จะไปขัวมันเด้อ
เฮ็ดปูไต่นำจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ
พอได้กินใส่อันตำหุ่งแหน่
จ้ะมันก็สิได้ทอดปลาเนาะ ไปเรากำลังเดือด กำลังได้ที่พี่น้องปลาที่ใส่ เด็กใส่ด่างมาตากแห้งไว้แต่หลายมื้อเลยจ้ะ อุ้ยปูเราสุกแล้วเนาะบาดเนาะ เหลืองหุยๆเลย เนาะแต่จั่งไปเบิ่งทางผีจ้ะทางนี้ก็ตำบักหุ่งรอแล้วจ้ะ
ตอนนี้ผมหมักถ่าเรียบร้อยหมดแล้วมะกอกบัก นาวหมัก เขเลียน พริกกระเทียมพริก100 เม็ด เอารสจัดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ด มีปูไตปูคั่ว แล้วก็ทอดปลา กินแบบบ้านๆเลย
แม่น
ให้พี่พลคิดฮอดเลย คล้ายๆว่า
จำบ่ลืมเลยครับผม
ครับกลับ
เอาแบบสูตรจำบ่ลืม
ไปทำงานอยู่ใต้ก็ มื้อใดสิได้กลับนี่ให้ เฮ็ดงานไปนำคิดไปนำเลย
<laughs>
มื้อนี้ได้มากินนำพ่อปอมอีกเนาะจ้ะ
สิได้ฮ้นมาแตะบ้านก็สิแนวนี้แหละ
เอาเลยครับ
จน
เอากินไปเลย กินไปเลย
กินเล่น กินเล่นท่าเลย
หูมา
มาแล้วจ้า เอาต้องใส่เนาะ
เดี๋ยวจ้ะจะตำบักหุ่งแล้วกัน
ของนายวันนี้กินนั่นขวบปูบัด
ของแท้แซ่บคัก
เอาสีสันคู่
<laughs>
แซ่บบ่แซ่บว่ากันทีหลัง
ไว้ คันสีสันแซ่บ
สีพัด
ชาติรสชาติก็แซ่บคือกัน
ฮ้อนฮ้อนอีบ่
ห้ามกินหรือกินเหม็น
โอ้สีตำหูมาแซ่บคักแซ่บเนี่ยแซ่บ
จะสีพันแล้ว
เครื่องเทศมันครบเด้ผมว่า
ชนะเลิศ
มันมีมะกอกบักนาวนำแหม
แม่น
อ้อ
อ่ะซิมซิมซิม
นู่นเลยบ่
ครับ ใส่มือแล้วจั่งแซ่บ
เอารุ่นดูดนิ้วเลยเด้อ
อืม
บอกก่อนได้บ่
ไม่ผมก็ทำนี่แล้ววานคักแล้วเด้
ผู้หนึ่งเงินผู้หนึ่งดูดนิ้วท่า <laughs>
แซ่บบ่แซ่บบ่ผู้หนึงซีผู้หนึงเดียนิ้วละไป
เออ
พ่อปอมเอ้า
ครับผม
นี่
เอาแท้ที่มัน
ชิมเบิ่ง
สี กินได้รสชาตินี่ผ่านแล้วเนาะพ่อ
ต้อมเขาสุกชิ้นมันว่า <laughs> เนี่ย
น้ำลายไหลนำ
ท่านี่มุ้ยผู้คือ
เอาพี่น้อง บัดนี้สำเร็จแล้วได้หาข้าวหาน้ำสู่พี่พลเพิ่นกินแล้วกับแฟนเพิ่น
โอ้มื้อนี้ได้กินเฮาก็แล้วล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปน่ากินนั่นล่ะ
แล้วแล้ว
กันแล้วก็คือตักออกกิน ผู้ใดสิกินปูกินหยังกันแล้วแต่
ที่ตำหู
กินกันเด้อครับ
อุ้ยสีสัน
ที่ตำหูมาคักแต่
จังบ่
นี่ล่ะผู้ใดมาถิ่นฐานบ้านเกิดต้องได้ชิมฝีมือพี่สุดใจจ้ะ
นี่ครับพี่น้อง ลุยเบิ่ง ทั้ง
โอ้ไป
พออย่าวางสันสีเด้อ
ครับลุยก่อน
ขอจัดก่อนสักตัวท่านนี่
เอาเลยบ่ต้องเกรงใจ
ขอจัดก่อนสักตัว
ย่านพ่อใหญ่พ่นได้เลื่อนก็สิกิน
<laughs>
ตำบักหุ่งกับปูคือ
เนี่ย
นั่น
กันนี่ล่ะ
นั่นเบ้ย
โอ้ เอาสมชื่อตัวละปูไต
ผู้หนึ่งกินดิบผู้หนึ่งกินสุก ไปใส่บุบัน
โอ้ยไตออกเบิดแล้วไตออกเบิดแล้ว
มันเรียนละถึงแล้ว
เออ
พี่บอยเอาลงต้องแก่บ่
เรียนลงไปไกลกินเพิ่น
คักคัก เอาไปดีแล้วไกลออกพอ
โอ้ตาย นี่
คนไปล่ะตัวนึงสองตัวโอ้ยออกหมดแล้วออกหมดแล้ว
การกินจังแมน ต้องปูไตปูสดอีหลีโอ้ยเล็บเขาป้าเขาถุง
ของแท้
โอ้ยตายตายตายด้านนี้แล้ว โอ้ย
ถ้าจังสี่สิดีกว่าบ่พอ
มันจะได้ก็ตามหลัก
เอาจังสี่
เออ
เอาแบบนี้ดีกว่าบ่
มีคนแกะให้กินห้อง
จะได้ยินน้ำปูสุดบ่
เออมีคนแกะให้กินพร้อมเอาเลยบัดนี้
คนแก่มาแต่ LA ครับ
ลอสแอนเจลิส
ละเอียด
นาวแม่นติ
หนาวหนาวหนาวเลย
สั่งตรง อย่าให้อีพอ ให้เราคุบในจานดีกว่าให้เราคุบในสาด
<laughs>
มาเด้อค่ะ
ยับยับยับขึ้นไปทาง
FC อีพ่อเอ้ยมากินน้ำกันเด้อจ้า คันบ่มาหาอีพ่อก็บ่ได้กินเด้ปูไตนี่
มาเด้อครับ FC ทุกท่านเลยครับผม มื้อนี้พี่พ้นเพิ่นมาเล่นนำ
บ้านนี่ว่า
มาเยี่ยมอีพ่อไปได้กินเด้
ผู้ที่คนมาหาพ่อแม่นบ่แม่นผู้นี้ได้บัด จะเบิ่งไปหยังครับบ่เทื่อนั่น
เออ
แม่นผู้นี้ได้บัด
จักหน่อยก็
เปลี่ยนไป
แม่น
ไป
บางคนไปเล่นนำผู้ใหญ่ปลอมแต่ว่าล้นเนี่ย
<laughs> นี่แหละครับ
ตะกี้
พ่อแม่พี่น้องทุกคน
ตะกี้ผู้หนึ่งหุ่นมาติ
FC มากอะบ่ต้องเกรงใจเด้อครับ
มุ้ยหมองไปจะเกรงใจดอกครับ
อยู่แบบ
อีพอเราเป็นกันเองครับโอ้ย
โอ้ย กันเองธรรมชาติ
ถ้าเกรงใจกินข้าวบ่แซ่บ
เอาคือสะไปเบิดแต่อีแม่แล้วกิน
เอาเลยเอาเลย
คำว่าเคยไม่ใส่อยู่นี่บ่ได้ผล
โอ้ย
<laughs>
ลูกเขยก็จนมาเลยโอ้เด็กเป็นลูกเขยไปปลอมเราบ่ด่าเป็นนี่เดียวเจ้าสิบ่ด่าหม้องใดด่าคน ลูกเขยก็บ่เฒ่านี่เราแต่บ่ได้ตื่นก่อนนี่แล้วแต่นั้นเพิ่งตื่นสวยเขาก็ตื่นสวยคือกันว่า บ่คิดว่ากันนี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นั่นเลยมื้อนี้ก็กินข้าวกับ
กินปูไตก่อนพี่น้อง
ตำบักหุ่งเรื่องไอ้พ้น
กินปูไต
ก็ไม่อ้วนเนาะ
บัดนี้สุดใจก็ติดใจเด้อบาดนี้
มาอ้วน
ถ้าผมอยากกินอะไรล่ะเด้อ
มาอยู่มากินน้ำกัน
ติ
เป็นเบนมาเด้อห
ตำหุ่งปูไตเนี่ย
เออ
ล่าเด้อกินน้ำกันเด้อผม เป็นยังไงครับ
กินข้าวนำกันนะครับ บ้านนี่ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
นี่ล่ะทีมงานเฮา ไปกันมื้อนี้มื้อนี่มื้อไหนเดี๋ยวดินมาเทกันบ่ <laughs> นี่แหละครับบ้านเฮามีหยังกันอยู่กับกินน้ำกันเฮาหาโดยแบบธรรมชาติที่แม่นบ่
แม่น
คน แม่ครับ นักอ้วนบ่พยายาม รัดน้ำเมาบ่เจ้าเลยบัดไปใส่ไปอยู่
มันง่วงเงียบมันตื่นสวยมันบ่ตั้งตัวว่าท่านตน ยังจะพากันมาตื่นสวยในบ้านมันครับ
คันบ่ได้ก็สิว่าเป็นน้ำผู้
ภายหน้าอย่าคว้างครับ
เป็นผู้มาเป็นน้ำผู้พามายามอันนี้ว่าเด้
บางเรื่องบ่ถือกันเนาะ
ผมถูกสกัด
นาลาตาตายนาลาตาตายยันบ่มีปลาไหลกินดอกคิดว่าเรา จำมังสองตึงเลยมั้ง
ทำเฉลี่ยแล้วเกือบถึงทุกหลังเลยแม่นบ่
แม่นครับ
เฉลี่ยใช่กันแล้ว
ทุหลัง
ทุกหลังเลยแม่นบ่
ครับ
ถือว่าหมานตัวปานนี้เนาะ
ครับพอได้อยู่ได้กิน ว่าหมันก็บ่แม่น ก็พอได้อยู่ได้กินที่นี่กินลงเบิดดอกแม่นบ่ นี่ล่ะเฮาก็ตามธรรมชาติเฮาไปหาทั้งเที่ยก็ได้ทั้งเที่ยก็บ่ได้
โอ้ขออนุญาตสดเด้ออีพ่อแซ่บแฮง
เลย
<chuckles>
อุ้ย
ผู้หนึ่งแซ่บซด ผู้หนึ่งแซ่บคุ้ย <chuckles>
กินตำบักหุ่งมันเบิ่ง
เอาทางพุ่นก็บ่มีผัก เรื่องไปกอก
อืมบ่หมาย ครับอีปู
มักเด้สีสันตำบักหุ่ง
เนาะ
มื้อหน้าตำสู่กินจังซี่นี่เด้อพ่อใหญ่พ้นเจ้าก็ได้
<chuckles>
มักสีสันนี่รสชาตินี่
เออเนี่ยมื้อนี้เจ้าอยากตำหุ่งข่อยพามากินพี่ล่ะ
บ่เอาจังซั่นติ
<laughs>
เอาเจ้าก็สิบ่ลงทุนตำเลยบ่
ไปเกี่ยว ไปเกี่ยวเขาแล้วก็มากินสวยพี่ล่ะ
เอาซั่นบ่
อืม
เออ
ไถเขาแล้วก็เลยมาพี่เลย
โอ้ลูกข้อย มักแล่นผ่าพาข้าวอีหลี
แซ่บบ่แซ่บก็จนไก่อยากนำน่ะเด้
อืม
<chuckles> แล่นดู๋แล้วเดะ เคลียร์พาข้าวยามใดยามนั้น
พอดีคำเนาะ
มันบ่ปู ปูเรา ไอ้ คั่วแซ่บบ่
แม่น
คันบ่ใส่เกลือหลายนี่เอาบ่ได้เด้อ
เป็นน้ำซึมเลย
คันบ่มีแดด
ถ้าผมก็สิมักแบบนี้
กำลังดี
อืม
มัน โทมฝนตกพอดี บ่มีแดดอยู่หลายมื้ออยู่เดะ
มัน
ค่ะบ่ต้องใส่ตู้เย็นไว้ก่อน <chuckles> ถ้าเดี๋ยวบ่มีมันสิเป็นมันมักสิเป็น แต่ว่าคันเอียไว้หนึ่งนี่
แล้วสิโทรบอกบิ๊กหาปลาเข็งไว้ให้พ่อใหญ่หนูหาปลาเข็งไว้ให้อยู่ ขังไว้ได้อยู่ปลาเข็งมันอยู่ได้หลายมื้อ
แม่น
คันยามไปเอายามเฮาสิไปเอาแท้ๆอันบ่มีเด้คันบ่ฟัง คันแน่แต่ยามเฮาบ่อยากได้เด้
หามาไว้ คุมื้อ
เอามื้อนั้นเจ้าไปเอามาใส่สันที่ขังในโอ่งแม่ว่าอั่นเจ้าหามา เอาพ่อไก่ตอดมือ
เฮ้ย
<laughs>
พ่อบายมากอันเริ่มเอานี่นะมันก็ไกลฝนสิตก
นอนเผ็ดบ่เนาะ
บ่เหงื่อมันออกนะ
กินรถไม่จับก็แล้วไปอีกการปอน้ำมันโคไก่
บ่เผ็ดเดะนี่เพิ่น ที่เราตำบ่แตก เจ้าตำม่วนโพดว่ามันเผ็ดแรง
<chuckles>
เอ้า มื้อวานเผ็ดอยู่ติ
เผ็ด
เพราะว่ามื้อนี้ได้เผ็ดกว่าวัน
เออ
อืมบ่เผ็ด ประมาณทั้งกินทั้งไห้ ที่เพียนในพี่เพิ่นบ่แตก บ้านเจ้าตำมันคือแตกคนไม่เจ็บแฮะ
ตำคู่ตำคู่ ยังมันเป็นแต่เผ็ดเด้
เออ ว่าสิได้เสี่ยงคกบ่ได้เสี่ยงไหม <laughs>
อันผู้บ่กินกบกินปลา อยากกินไก่หาดาวโทษสั่งล่ะ
ก็นี่แหละครับเฮาก็ ในอยู่ในกินเฮาก็อยู่ส่ำนี้แหละครับเฮาหาได้ตัวใดก็กินตัวนั้น มีตำบักหุ่งมีปิ้งปลาแห้งจังซั่นซี้แหละครับ
อืม
แต่บ่แซ่บบ่แล้วก็เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิกินแบบตามอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อ
หวี สวัสดีครับ
เด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายเดี๋ยวแวะมาเยี่ยมมายามไปเรื่อยครับผม
จ้าวันนี้ก็
ไป
สิส่งทาง
มันจะต้องไปส่งทางกันมุ่ง
ไอ้
นำ
คลิปกับพี่จากเลยเด้อค่ะ
ที่ไปกับอัน ลืมหยังบ่ลืมหยังบ่
บ่ลืมดอกแม่ลืมก็สิได้มาอยู่ดอก
เออ
สิได้มาเยี่ยมมายามมาอยู่ดอกบ่ได้ไกลทาง
จ้าจ้า
เนาะจังไดก็คือฮอดอีแม่ล่ะมา
จ้ามันบ่ได้ลงไปบ้านมันอยู่ไกลทางมันมาง่ายๆหนึ่งดอก
จ้าจ้าฮู้จักแล้วบาดนี้
จ้า
อย่าพาเบื่อได้อีพอ
เออ
อันมาหาดูนี่พะยาอันแต่รำคาญได้ฮู้จักทางแล้ว
บัน อย่าเฝ้ารำคาญเด้อไปกะสิแวะมากะสิแวะได้บัดนี้
เอ
อย่าไปว่าคำนี้เด้ออย่าไปว่าคำนี้เลย
อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เตือนไว้ก่อนสะดอก
เออ
<laughs> บ้านนี้ขอตัวกลับได้มันนะ
เที่ยว
ครับ
พ่อ
เที่ยวบ้านเฮานี่นะ
จ้า
ครับผม
มื้อนี้ครับ
สวัสดีจ้าแล้วได้ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นาวันเฮาก็
อันนี้
จังพอกันไหมยังพอกันไหม
มาเป็นลูกเป็นเต้าเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อค้
ครับครับครับโอ ยโชคดี
เออ
รับผมนับถือเด้อนี่อยากมา
เด้อครับ
เออ
คือหยังเนี่ย
จ้า
พ้นเนาะไอ้พ้นนี่นาวันเนาะ
ครับ
จ้า
จ้าจ้าจ้า
ครับครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ
นี่ล่ะ ครับครับ
จ้า
โอ้ยประทับใจครั
คือ
จ้าจ้าจ้า
บสวัสดีครับ
เพิ่นก็มีโทรว่าทางญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้สูญเสีย
ครับผมประทับใจครับประทับใจ
ครับครับครับเอาขอให้โชคดีนะ
จ้าจ้า
ครับผมครับผมครับผม
ครับไปฮอดบ้านซองเด้อครับเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไปพุ่นบกกระเป๋า
เอาไว้ละบ่ให้ตกดอก
ลืมบ่ลืมมันทุกสิ่งอย่างบ่
มันเป็นตะปิวตกบ่คือบ่เอาหยับเข้าไปไว้
ถ้าลืมก็มาใหม่คือเก่าล่ะ
บ่อยู่เรื่องอยู่นี่บ่เป็นหยัง
ในจังซั่นแหน่
โอ้ยตั้งใจไว้ว่าสองมือสามมือเนาะ
เออ
อย่าลืมนะสิว่าใส่อะไรอีก
ปัญญามันนี่ค่ะ
ฮะ
สิว่าใส่
แม่น
สุดใจบ่อยู่แล้วใส่
ผมสิมาแก้แค้นเพื่อให้สุดใจอยู่
ขั้นสมก็
เออ
เราว่างยาผมเนาะ
เออ
ว่างยาเนาะผู้นึงเลี้ยงหมองน้ำเลิกมาบอกก็ได้ใส่ทั้งพ่นมานี่ ครับแล้วครับผม
จ้า ไปโชคดีโชคดีค่ะ ไป